มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมรับมือน้ำใกล้ล้นเขื่อนแล้วค่ะ ด่วนที่สุดนะคะ เตรียมรับมือน้ำใกล้ล้นเขื่อน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่ นะคะ สถานการณ์น้ำในเขื่อนหลายพื้นที่เริ่มเต็ม และได้มีการประกาศเร่งระบายน้ำบางพื้นที่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะโคราชเตือน เตรียมรับมือเขื่อนลำตะคองประกาศเริ่มเปิดระบายน้ำ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสี่ เป็นต้นไปค่ะ หลังน้ำในเขื่อนใกล้ล้นนะคะ แล้วก็เพื่อรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้น จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักในทางภาคอีสาน ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ พื้นที่ติดลุ่มน้ำลำตะคองแล้วก็ลำมูล ขอให้ติดตามประกาศเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาแจ้งเตือนสถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคอง อยู่ในภาวะเฝ้าระวังนะคะ โดยเขื่อนลำตะคองนะคะ เตรียมทยอยระบายน้ำ เริ่มจันทร์ที่ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ น้ำในเขื่อนใกล้ล้นปริมาณน้ำในอ่าง คิดเป็น หนึ่งร้อยสามจุดห้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุ ที่ระดับเก็บกักน้ำยังสามารถรับได้ในอีก ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมแม่น้ำที่อาจได้รับผลกระทบให้ทราบและติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะ สถานการณ์น้ำหลากลำตะคองนะคะ ลำบริบูรณ์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่ เวลา สิบสอง นาฬิกา น้ำไหลหลากจากท้ายอ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่างไม่มีการปล่อยน้ำนะคะ ลำตะคองท้ายอ่างอาคารแบ่งน้ำและลมหม้อลดลงตามลำดับค่ะ มวลน้ำหลากเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ลำตะคองที่ปตร.ข่อยงาม แนวโน้มลดลงสูงสุดผ่านไปแล้วค่ะ ลำบริบูรณ์ที่ปตร.จหอ แนวโน้มลดลงอย่างช้าๆ สูงสุดผ่านไปแล้ว ลำบริบูรณ์ร่วมกับลำตะคองก่อนลงลำน้ำมูลที่ปตร.กันผม อำเภอเฉลิมพระเกียรติแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ ลำน้ำมูลปริมาณน้ำที่มาจากสถานีอำเภอโชคชัย เอ็ม หนึ่งเจ็ดสาม สูงสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเข้าสู่สถานีวัดน้ำ เอ็ม สอง เอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ และจะสมทบจากลำตะคอง ลำบริบูรณ์ที่ผ่านมานะคะ ปตร.กันผม ทำให้ระดับน้ำในลำน้ำมูลแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามโคราชแจ้งเตือนด่วนนะคะ เตรียมรับมือเขื่อนลำตะคอง น้ำใกล้ล้นเขื่อนแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ